สบายดีพี่น้องเบิดสุคน มาเลาะตลาดสามัคคีไซเด้อพี่น้องเด้อ เอา เป็นโอกาส ที่รอพี่น้องเอ้ย กบ โซนเป็นปลา ปลา แล้วก็มาแต่โฮงหมอพี่น้องเอ้ย ขนมงามเนาะ สวยงาม เพิ่นก็ประกาศ
คือเก่าแหละ เพิ่นประกาศแล้วก็ประกาศเนาะ
เพิ่นประกาศย้ำตลอดเด้อพี่น้องเด้อ
ระวัง
แต่ละคน
ติดเชื้อ ต้องใส่แมส บ่ได้เหือดบ่ได้หายทีเดียวนี่ บ้านเฮาคือจั่งเพิ่มขึ้นทุกมื้อทุกวันเนาะ
ฟังเพิ่นประกาศเด้อพี่น้อง
เบิดบ่หนึ่งก็ยังบ่หนึ่ง เบิดบ่หนึ่งก็ยังบ่หนึ่ง
สบายดี
เตือนให้พ่อแม่พี่น้องเฮา ผู้ซื้อก็ให้อัดปาก ผู้ขายก็ให้อัดปากเนาะ อนามัยล้างมือครับ เฮาก็ให้ระยะห่างกันที่ โล ตามเอกสารบทเรียนเพิ่นบอกหั้นแหละ ว่าจั่งใดล่ะว่าบ่เป็นเรื่องเห็นใจนำกันขึ้นนั่นได้น้องเฮา
ก็มาแต่โฮงหมอแล้ว แล้วก็มากินข้าวเฮือนแม่เฒ่าสาวหมวยพี่น้อง แล้วก็มาเลาะตลาดสามัคคีไซหน่อยหนึ่งเนาะ
จ้า
ปลานิลหนองเด้อพี่น้อง
โดย ปลานิลหนอง ทอดไว้ทอดกินเลย เฮ้ย
ปิ้งก็แซ่บ ทอดก็แซ่บ
เอาให้นะ
นี่นะนี่ 50,000 นี่
หอยขี้กระต่ายเนาะ
หอยขี้กระต่ายอ้าย
โลเท่าไหร่เนี่ย
20,000
<laughs> หอยกระนางของวันเลยพี่น้อง
มันต่างกับหอยสลีได้ หอยสลีกระทง 10,000 กระทงใหญ่
เออ
อันนี้มันนั่นคนละเบอร์กันเลย อันนี้มันเป็นละหอยราคาดี อันนี้นั่นกินกะแซ่บ บ่เมาอีก
แม่นแล้วพี่น้อง
อาหารเขาก็กินหอยนี่แหละ
ไปแล้ว ไปเก็บดอก จ้า
ปลาจะไปแล้ว
น้ำเต้าหู้พี่น้องเอ้ย ปลาของหมักตาอ้นเลย ใส่ปลาเลย
มันข่อยนี่
เออ ซื้อปลาเด้อพี่น้อง เบิ่งเต้าหู้สวรรค์พี่น้อง แซ่บคือเต้าหู้เซโนบ่เนาะ <laughs> ปลาคอหัก เอาไปทอด เอาไปให้ลูกแม่จักโตหนึ่ง
เท่าใดนี่
ลูกมัก
ฮะ 25 ພຸ້ນເດ້ເຮີ້ຍ.
ตัวนี้ 12 ตัวนี้ 12 อันนี้เป็นปลาทู ปลาทูแท้
อันนี้ปลาทูปลอมบ่?
อันนี้เป็นปลาทูมันถือ
เออ <laughs> นึกว่าตัว
อันนี้โตแซ่บแล้ว ปลาทูคอหัก มีของแท้ของปลอมนะพี่น้อง ปลาทู แต่ของอันเดียวกันเลยพี่น้องเนาะ หากต่างแต่รสชาติ <laughs> ปลาทูคอหัก มีของแท้ของปลอม อันนี้เป็นเจลล้างมือเนาะ เอาซื้ออันหนึ่ง อันนี้เป็นของที่ต้านโควิดเด้อพี่น้อง <laughs> ต้านป้องกันเนาะ เลาะคนละโซนกับแม่เฒ่าหมอย บ่ฮู้ว่าเพิ่นถ่ายหยังแหน่พี่น้อง กินก็ไปแวะกินข้าวบ้านเพื่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ย เป็นหมู่กับแม่เฒ่าหมวยแหละ
ตลาดในนี้กว้างใหญ่
พี่น้องเอ้ย เห็ดไข่อะไรนี่
ไข่
เอาไปปิ้งตำแจ่วแซ่บเลย
เขาเห็ดกระต่ายใหญ่
โอ้ เคยกินบ่ปิ้งเห็ดไข่ เคยป่นเห็ดไข่ กะปูแดง เป็นหมูปิ้งเนาะ เดี๋ยวงามดีพี่น้อง ข้าวต้มพี่น้อง
บ่ได้ใส่เค็ม ใส่หวาน
อันห้า
โดย
ข้าวห่องาม
โดย
เป็นข้าวต้มเนาะ ข้าวจี่พี่น้อง แต่ละคนเขาก็ป้องกันเลยพี่น้องเลย มีผ้าปิดปากเบิดแต่ละคนก็ สะหวันนะเขตก็เป็นจุดเสี่ยงอยู่พี่น้อง เรื่องพยาธิโควิด คนติดเชื้ออยู่ อันนี้เป็นหวายเนาะ งามอยู่พี่น้อง
เขาบ่ได้หาย
โรตีสไครใส่น้องมานอนเด้อ โรตีสไครใส่น้องมานอนเด้อ
เอาบ่ให้น้องนั่ง
ผักบุ้งพี่น้องงาม ปลานิล
ปลาหนึ่งมันบ่
สาลีพี่น้อง แบบนี้เพิ่นโชว์ในเลยเนาะ ตัวใดแมงตัวใดบ่แมงก็ฮู้บ่ดีเบิด <laughs> แต่บ่ต้องเสื่องเลยพี่น้อง ว่าสาลีมันห่างบ่ บ่ห่างบ่ เพิ่นแกะให้เบิ่งเลยเนาะ
กล้วยมาบ่ ต่อ 5,000 5,000 กะโล
กล้วยเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ใหญ่โตเลยพี่น้อง ตลาดสามัคคีไซเด้อพี่น้อง
ไ
ก่เป็ดมีเบิดพี่น้อง คั่วเรียบร้อยเนาะ โซนขายไก่เนาะ ตลาด วิธีเพิ่นคั่วเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ มือชำนาญเขาเฮ็ดคักเนาะ ไวดี
โซนไก่เนาะ งามเลย ตลาดนี้บ่อึดแนวกินเนาะ
แม่นละ
มาเลาะหยังก็มีเนาะ
มันจะเป็นเลือดไก่เด้อพี่น้องเนาะ ปาดแล้วก็เฮ็ดคือหยังเนาะ เป็นก้อนน้ำตาล
สามก้อน 10,000
สามก้อน 10,000
ขายแล้วได้ละ
ไก่ก็เรียบร้อยพี่น้อง หอม โซนขายผักเนาะ อยู่ตลาดสามัคคีไซเด้อพี่น้อง ตลาดใหญ่ โอ้ หมากถั่ว เป็นตลาดอันดับต้นๆเนาะของเมืองสวรรค์เนาะ กว้างขวาง
30 ตัวนี้ 3 40
จักโต 30
80 ตัวนี้ชุดละ 3 ละ 100
ปลาดุกพี่น้อง <laughs> เฮ็ดแล้ว มีแล้วอยู่เฮือน ซื้อมาแล้ว เสียหลาย ป่นปลาดุกกาน้าอีกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกาน้าสิเอามาแก้มือพี่น้องเอ้ย เรื่องปลาดุกนี่ มันเป็นข้าวเหนียว ข้าว โอ้ งามเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ออกมาแล้วพี่น้องบัดนี้ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ
เจ้าก็จับกล้องบ่เห็นของข่อยเฮ้ย
เนาะ ที่รักเนาะ
บ๊ายบาย
<laughs> ลูกอันยังอีกเด้อพี่น้องเด้อ ยังอีก 20 กว่ามื้อผู้ใดคลอดนะ เพราะว่าหมอเพิ่นบอกมาแนวนี้เนาะ เพิ่นไปตรวจไปหยังกะน้ำคาวปลากะยังหลายนะพี่น้อง ยังปกติ น้ำคาวปลายังบ่ทันแห้ง ยังบ่ทันอันนั้นเทื่อพี่น้องเอ้ย ก็เลยอันนั้นเนาะ บ่ได้ทำการคลอดเด้อวันศุกร์เด้อพี่น้อง เลื่อนไปเดือนหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอมกขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ ที่เบิ่งกาน้าจนจบคลิป โอเคพี่น้องเอ้ย